เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมสำหรับการใส่นวม ใส่นวมเบรก คลัตช์ มอเตอร์ไซค์ ทำการแช่นวมไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ตัวนวมยืด มันถึงจะใส่ไอ้เนี่ย ตรงตรงเบรกของเราได้นะครับ เพราะว่ามันมี กลมๆใหญ่พอสมควรใหญ่กว่ารูนี้มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมแช่ไว้ก่อนสักประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีเดี๋ยวผมจะขับรถกลับบ้าน ต่อหน้างานนะครับ ผมแช่ไว้ประมาณสามสิบนาทีต่อไปเราก็จะมายัดใส่ตรงนี้ เดี๋ยวเทน้ำออกก่อน เสร็จแล้วครับหนึ่งข้างทุลักทุเลมากเลย
ใจน้อย แม่งแค่ไม่มีช้อนแดกไม่
นี่ครับใส่นวม
ประสบการณ์กูมี
อีกฝั่งหนึ่ง
ของกิน
ฝั่งนี้น่าจะง่ายหน่อยครับ เพราะว่ามันใหม่
เราต้องเราต้องพูดให้เป็น
นะครับเดี๋ยวได้ได้อ่านี่นะครับ เริ่มดันใส่แล้ว มันก็จะนูนๆอันนี้ชุ่มน้ำเลย ผมชุบกับน้ำยาสบู่เหลวมา แต่ยากอยู่นะครับ
เรียบร้อยเลย
จ้ะ
แล้วไปไหนอ่ะ นั่นขึ้นไปจ้างครับ ต้องต้องแสดงออเดอร์อะไรใช้
อ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแสดงออเดอร์ไม่ไม่ทำให้
เอาได้แล้วครับผม เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมสองฝั่งเลย กระชับมากเลยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมสำหรับการใส่นวม ละเอียดมากคู่แรกคู่แรกตัดขาดไปแล้ว คู่ที่สอง แช่น้ำไว้นะครับ แล้วก็ ลงน้ำยาสบู่เหลวสบู่เหลวหรือว่าสไลด์ครับจะลื่นๆ เข้าเลยเข้ายากเหมือนกัน นวมเบรกกระชับขึ้นนะครับ